โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมธาสิทธิ์แนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง
ครับ ผมเมธาสิทธิ์บุญเอกบุตรครับเป็น curator นิทรรศการ Printday in May Maxnifier International Exhibition สองพันยี่สิบห้า ครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยสถานที่
ตอนนี้เราอยู่ที่ หกศูนย์หกศูนย์ Art Space ครับ ปฏิพัฒน์ซอย ยี่สิบเอ็ด
ครับผมวันนี้มีงานนิทรรศการอะไรเอ่ยเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อันนี้จะเป็นนิทรรศการ Printday in May ครับ ก็คือเป็นนิทรรศการการเฉลิมฉลองของเดือนแห่งภาพพิมพ์
ครับผม
โดยผมผมได้เปิด Open Call รับสมัครให้ศิลปินครับภาพพิมพ์จากทั่วโลกทั้งในประเทศและต่างประเทศส่งผลงานเข้ามา
อืม อืม
และนำมาจัดแสดงที่ หกศูนย์หกศูนย์ Art Space ทั้งตึกขาวและตึกดำครับ
อืม
โดยจะมีผลงานทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นครับ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ศิลปินจาก สี่สิบ ประเทศทั่วโลก
ก็คือเป็นงานภาพพิมพ์ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับจากศิลปินทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
ใช่ครับ
เป็นผลงานที่ที่เราแลกเข้ามาในเทศกาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นจากการแลกเปลี่ยนด้วย ก็คือมีผมส่งผลงานของผมไป แล้วเขาก็ส่งผลงานของเขามา เป็นเหมือนการ print making exchange ด้วยครับ
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราพอชมนิดนึงอันนี้ชั้นล่างใช่ไหมอันนี้ตึกตึกขาวหรือตึกดำหรืออะไร
ใช่ครับ อันนี้ตึกขาวครับ
อันนี้ตึกขาวชั้นล่างโอเคครับผมเริ่มจาก
ใช่ครับผม ตึกขาวจะมีงานทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสิบชิ้นฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีอีกประมาณ
ครับผม
ห้าสิบ กว่าชิ้นอยู่ที่ตึกดำ
ตึกดำโอเคเอาของตึกขาวก่อนชั้นล่าง
ได้เลยครับ
เริ่มจากตัวอันนี้เป็นรายชื่อศิลปินใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นรายชื่อศิลปินกับรายชื่อของประเทศที่เขาส่งเข้ามาครับ
อ่าที่ส่ง ที่จัดแสดงในวันนี้ทั้งหมดอ่าโอเคได้ครับ
ใช่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ exhibition แล้วก็อันนี้จะเป็นผลงานภาพพิมพ์
ครับผม
ที่ศิลปินเขาส่งเข้ามา มันก็จะมีทั้งหลากหลายเทคนิคครับ มีทั้งแบบ cyanotype เอ่อ
อืม
lithograph เอ่อ etching intaglio หรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
woodcut หรือเอ่อหรือหรือ
อืม
linocut ด้วย
พวกนี้พวกนี้เป็นเทคนิคอะไรอ่ะ
เอ่อจริงๆก็จะเป็นเทคนิคภาพพิมพ์ทั้งหมดเลยครับ แต่ก็จะหลากหลายตามตามตัวที่ศิลปินถนัด
อันนี้ระบุได้ไหมว่าเป็นอันนี้ woodcut ไหมหรือเป็นอะไร
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิค lithograph ครับ ภาพพิมพ์หิน
ลิโทกราฟ ลิโทกราฟคือ
lithograph มันจะเป็นภาพพิมพ์ที่เขาพิมพ์บนหินครับ ก็คือถ้าแบบให้นึกจินตนาการง่ายๆก็คือมันคือเทคนิคที่เอาไว้ทำพวกหนังสือพิมพ์ในยุคโบราณ
อ๋อ อ่า
ก่อนที่เราจะมีพวกเครื่องโรเนียวหรือแบบเครื่องปริ้นในปัจจุบันครับ
อืม อืม อันนี้ของเช็ค
ใช่ครับ นี่ของประเทศจากสาธารณรัฐเช็กครับ
เช็ค เช็ค อ๋อเขาก็จะเป็นงานในยุโรปสไตล์หนึ่ง
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้เป็นเทคนิค
อันนี้เป็น linocut ครับ
ลิโนคัต
คือเป็นการแกะกระเบื้องยาง
แกะกระเบื้องยางโอเค
อันนี้เป็นศิลปินจากโปแลนด์ครับ
เป็นเป็นสองสีใช่ไหมอันนี้เขาต้องทำทำสองครั้งไหม
ใช่ครับ เขาก็เท่ากับว่าจะมีแม่พิมพ์สองแม่พิมพ์ แม่พิมพ์สีหนึ่งเป็นสีชมพู
อ่า
อีกแม่พิมพ์สีหนึ่งเป็นสีม่วง
ไปถึงอ๋อแล้วก็คือทีละทีละรูดทีละครั้งสองครั้ง
ใช่ครับ
โอเคได้ครับผม อันนี้เป็น
นี่เป็นจากเอ่อ etching ครับ จากศิลปินรัสเซีย
อ่า
เป็นเทคนิคที่ไว้ทำ คือ etching เนี่ยต้องเกริ่นก่อนว่ามันคือเทคนิคที่เอาไว้ทำพวกภาพประกอบในหนังสือในยุคโบราณ
อ่าอ่าอ่า
หรืออย่างถ้าในปัจจุบันเราเข้าใจง่ายคือการทำแบงค์ธนบัตร
แบงค์ธนบัตรอ๋อโอเคก็คือแกะบล็อกออกมาตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้เหมือนงานไทยเนอะเล่มหนึ่งไทย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นศิลปินชาวเยอรมันครับแต่เนี้ยเขามาทำงานกับทางสตูดิโอที่ประเทศไทยที่เชียงใหม่
เอ้าแล้ว อ๋อโอเค
อันนี้เป็นเทคนิคสแตมป์ก็คือเหมือนเป็นการเหมือนคล้ายๆ
เหมือนตายาง
อ่าแกะตายางแล้วก็ปั๊มออกมา
อ่า อ่าเท่เลย คือจริงๆงานเอกลักษณ์เขาบอกบ่งบอกประเทศของศิลปินบอก nature ได้เลยนี่ South Africa
ได้ ใช่ครับนี่เป็นเทคนิค relief print relief print ก็คือพวก
ฟิลิปปินส์
woodcut
woodcut อ่า
ต้องแบ่งเป็นอย่างเงี้ยก่อนนะครับคือจริงๆเทคนิคภาพพิมพ์หลักๆมันจะมีสี่เทคนิคมันจะมีทั้ง
อืม
silk screen
อืม
มีเอ่อ relief print ก็คือภาพพิมพ์ผิวนูนจะเป็นพวก
อืม
woodcut lithograph
อืม
เอ่อ intaglio ภาพพิมพ์ร่องลึกก็จะเป็น etching หรือ mezzotint แล้วก็จะมีภาพพิมพ์พื้นราบก็คือ
อืม
lithograph เป็นภาพพิมพ์หินครับโดยจริงๆแล้วเทคนิคภาพพิมพ์มันจะมีเยอะมากสี่สิบกว่าเทคนิคอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่ด้วยความที่บางทีอย่าง woodcut หรือหรือ lithocut อย่างเงี้ยครับมันเทคนิคมัน process มันเหมือนกันแต่เปลี่ยนแค่วัสดุจากแกะไม้เป็นแกะยางชื่อเทคนิคมันก็เปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้เวลาเราเซ็นลายเซ็นหรือเซ็นเทคนิคในงานมันจะได้มีความแบบแบ่งได้ชัดเจนว่าเทคนิคเนี้ยใช้วัสดุหรือ
อืม อืม
process หรือขั้นตอนยังไงในการทำ
ได้ครับผมอ๋ออันนี้ก็เป็นจากเซาท์แอฟริกา
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้เหมือนเป็นหนังสือพิมพ์ด้วยทับมาอันนี้เทคนิคเป็น silkscreen
ใช่อันนี้เป็น silk screen ครับก็คือการทำสกรีนเสื้อแต่เนี้ยเขาเปลี่ยนมาพิมพ์ลงบนกระดาษ
อันนี้เป็นอเมริกา ยู เอส เอ
ใช่ครับ United States
แล้วเขาก็มีสีสีอย่างเงี้ยเข้ามาทาบทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หนึ่งสีขึ้นหนึ่งบล็อกครับ
เหมือนเหมือนสื่อความหมายเหมือนอิสระภาพที่ตายหรืออะไรประมาณนี้ไหม
อ่าใช่ใช่
ประมาณนี้ต้องตีความมันเนาะ
คือจริงๆต้องเกริ่นก่อนว่าในรอบนี้ผมใช้ใช้ธีมคำว่า history ด้วย ผลงานแต่ละชิ้นก็จะมีความเป็น
ประวัติศาสตร์ อ่า
history ของแต่ละประเทศก็คือให้ศิลปินได้ตีความกว้างๆ history ของเขาว่าคืออะไร
อ่า อันนี้คุ้นตาเหมือนเคยเห็นงานเขาวที่แล้วเวียดนาม
ใช่เวียดนามอะอิทาจิโอเป็นภาพพิมพ์ร่องลึกใช้พวกแม่พิมพ์อย่างเช่นสังกะสีทองแดงหรือทองเหลืองในการ สร้างสรรค์ผลงานออกมาครับ
ได้ข้างน้องปริกอันนู้นอันนู้นคือ
อันนี้ก็เป็นผลงานเช่นเดียวกันครับ
อ๋อที่ที่เขาส่งมาอันนี้เป็น
แต่เนี้ยผมเอาซองจดหมายมาแปะไว้ด้วย
อ่ะก็คือ อันนี้ก็คือที่เขาส่งมาให้จากศรีลังกา
ใช่ครับก็คือ ผลงานมาจากซองจดหมายเหล่านี้ครับ
อ่าโอเคอันนี้ก็เป็น
นี่เป็นเทคนิคเอ่อ teleprint ฮะก็อันนี้จะเป็นเป็นเทคนิคที่ใช้พวกเครื่องปริ้นแบบดิจิตอลเข้ามามากขึ้นในการใช้
เนเธอร์แลนด์นะเป็นกังหัน
ใช่ครับ
โรมาเนียอ๋อซองมาจากโรมาเนียอันนี้เป็นลวดหนาม
ใช่ อันนี้นี่เป็น South Africa เป็นเทคนิค
เซาท์แอฟริกา
drypoint ครับเป็นการแบบเอาเหล็กแหลมขูดลงบนตัวแม่พิมพ์อย่างเช่นเอ่ออะคริลิกแผ่นอะคริลิกหรือพวกเอ่อทองแดงหรือสังกะสีครับ
ได้ปล่อย อืม อืมโอเคอันนี้ก็เป็นซองที่มาจาก ต่างประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคปะดูชั้นสองเนอะ
ครับผม
อ่ะพาไปเลย พาไปเลยครับ อันนี้เขาเรียกตึกขาวเพราะทาสีขาว
ใช่ครับตึกดำก็เป็นสี
อ๋อแล้วอันนี้เหมือนกันยัง
ใช่ครับนี้เป็นงานเหมือนกันครับ
อันนี้เรา เหมือนกันอันนี้เป็น
อันนี้โปแลนด์ครับเป็น linocut เป็นการแกะกระเบื้องยาง
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาวดำซะส่วนใหญ่อันนี้เหมือน
อ่าใช่
ข้างบนเขาเป็นชิงช้าไม้กระดกและนี่เป็นกล่องเออแปลกดีนะของโปแลนด์อันนี้เหมือนเป็นกล่องกล่องของใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
นี่ก็เป็น
อินเดียฮะ
อินเดียอันนี้เหมือนภาพวาดเลย
อันนี้เป็นเทคนิค drypoint ฮะเป็นเหมือนมันจะใช่ครับเป็นการเทคนิคมันจะคล้ายๆกับการถ้าให้เข้าใจง่ายคือการใช้ปากกาในการวาดรูปแต่เนี้ยคือเขาเป็นการเอาเหล็กแหลมมาครับขูดลงบนตัวแม่พิมพ์เพื่อให้มันเกิดเป็นรอยและพิมพ์ออกมา
ไหนพอยก็คือขูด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  อืม ขูดลงวัน อ๋อ โอเคอันนี้รัสเซียแน่เลยดู
ใช่ครับเป็นรัสเซีย
ออกมันบอกเรื่อง nature อันนี้ก็เป็น
อันนี้ของลิทัวเนียครับ
ลิทัวเนียเออแปลกนะเหมือนห้องครัวเหมือนอะไร
ใช่คือบางคนเขาก็จะตีความแบบ
อ๋อ
history ของแต่ละประเทศออกมาหรือแบบเป็น
อืม
history ของตัวเขาอย่างเช่นแบบรูปชิงช้าอย่างเงี้ยครับเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ในวัยเด็กของเขาเขาก็มองว่าเออในวัยเด็กเขามันก็คือประวัติศาสตร์เหมือนกันหรืออย่างห้องครัวหรืออย่างอะไรเงี้ยครับมันก็จะมี nature ที่แบบแต่ละประเทศเขานำเสนอออกมาได้หลากหลายและแตกต่างกัน
อืม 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 โอเคไปงั้นเราขึ้นไปข้างบนดูโอเคนี่เป็นชั้นลอยเนาะ
ใช่ฮะนี่จะมีคือด้วยความที่รอบนี้งานศิลปินค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่าจากจากครั้งแรกครั้งสองที่แบบผมเปิดรับสมัครหรือการทำ
อ่า เยอะ อ๋อ
exchange เนี่ยครับค่อนข้างได้รับการตอบรับจากศิลปินจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
อืม อืมอันนี้ก็เป็นงาน
ใช่ครับนี่เป็นของศิลปินไทยครับ
ของประเทศไทย เป็นงานเหมือนการ์ตูนเลยนะ
อันนี้จะมีความเป็น street
ทำไมมันเต็มเฟรมได้ขนาดเนี้ยเขาทำได้ยังไงเทคนิค
อ่าอันนี้ก็คือเขาจะเรียกว่าการพิมพ์แบบตัดตกครับก็คือการพิมพ์เต็มกระดาษเลย
อ่า
ใช่ก็คือจะไม่จะไม่เหลือขอบงานชิ้นอื่น
อ๋อก็คือพิมพ์เหมือนกันในส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่พิมพ์เหมือนกันใช่ไหม
ๆใช่ใช่ครับ
เออเออแปลกดีอันนี้ก็
นี่จากโรมาเนียครับนิโนคัต
โรมาเนีย เป็นคล้ายๆตัวหนังสือเนาะ
ใช่เป็น alphabet อะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็น
นี่ศิลปินจากมาเลเซียครับ
มาเลเซียเป็นผู้หญิงใส่ฮิญาบแล้วก็มีแว่นตาข้างบนมาเลเซียสองคนคนเดียวกันเลยไหม
อ่าคนละคนกันครับ
คนละคน
ผลงานหนึ่งชิ้นต่อศิลปินหนึ่งคนเลยครับ
อืมอันนี้ก็
บราซิลครับ
บราซิล อันนี้เป็นเหมือน body คนแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่ข้างล่างมันเป็นปากกาเป็น
มันจะ มันจะเป็นเหมือนตุ๊กตาของ
มีด อ๋อ
คนแบบในสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเหมือนมีดเหมือนอะไรนะแต่ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น
ศิลปินจากมาเลเซียเหมือนกันนะ
โอ้หลากหลายเนาะอันนี้เหมือนสะพานสะพานแขวนบ้านเรา
ใช่ครับ
โรมาเนีย
คือบางคนเขามองว่า history ก็คือแบบตึกราบ้านช่องเขาด้วยบางคนก็มองเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีการแต่งกายบางคนก็มองเป็นเรื่องของ
อืม
object อย่างอื่นครับ
อืมอันนี้โปแลนด์เป็นเป็นเหมือนเสาไฟนะเอออันนี้สวย
นี่ woodcut ครับจากศิลปินอินเดีย
อันนี้มี แล้วเขาก็จงใจใช้สีแบบไม่ใช่สีดำใช่ไหมเป็นสีเลือดหมูอย่างนี้เป็นเหมือนเป็นบ้านริมทะเลอะเนาะสวยครับอันนี้ก็อันนี้จากโรมาเนียเหมือนกัน
ใช่ใช่ โรมาเนียเหมือนกันครับเป็นนิโนคัต
อันนี้โนคัส ลายไอ้ตรงนี้เขาเขียนจริงใช่ไหมตัวลายมือเขาเขียนอธิบายภาพไป
ใช่ครับเขาเขียนจริงๆใช่ครับ
อันนี้ก็คือสี่คนใส่กรอบเดียวกัน
สิ่ง ใช่ครับผมด้วยความที่รอบนี้ผมเปิดรับสมัครว่าผลงานจะต้องอยู่ระหว่างไซส์
อ่า
เอ สี่ กับ เอ ห้า
อ๋อก็คือ ระบุตัวไซส์ของผลงานไว้
ใช่ครับ
ในส่วนตรงนี้ก็เป็นหลากหลายอิตาลี
มีอิตาลีม
คนเดียวกันไหมคนละคน
ี อ๋อคนละคนหมดเลย
แต่ว่ามาจากอิตาลีสี่คนนี้อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้มาจากตุรกีครับ
ตุรกี อันนี้มาจากตุรกีโอเคแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนเคยเห็นที่นู่นเนาะ
มีจากเนเธอร์แลนด์ ครับผม
เอออันนี้เท่เลยสะดือนะ
ไต้หวัน เป็นเขาใช้ชื่อว่าแฮมเบอร์เกอร์ครับ
แฮมเบอร์เกอร์อ๋อ
มีแบบมีลักษณะเหมือนแบบเป็นเบอร์เกอร์ใช่ครับ
ของไต้หวัน และนี่เป็นเป็นแผ่นโลหะเลยเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับอันนี้คือเขาสกรีนลงบนแผ่นอลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียมที่เขาใช้ขูดด้วยใช่ไหมคล้ายทำบล็อกด้วย
ใช่ครับ แต่เนี่ยเขาเอาเปลี่ยนจากแบบพิมพ์ลงบนกระดาษมาพิมพ์ลงบนแผ่นตรงนี้แทน
แล้วมันติดดุมันติดได้ใช่ไหมสีสีที่ใช้
ใช่ครับเนี่ยครับก็เป็นสีน้ำเงิน ที่เขาใช้
อ๋อ
คือเขาบางคนศิลปินบางคนก็จะมีการทดลองแบบหาแบบ material ใหม่ๆหาขั้นตอนใหม่ๆมา
อ่า
adapt ในการทำผลงานครับ
อันนี้ศิลปินไทยเนาะ
ใช่ครับเป็น mix media แบบมีหลายๆเทคนิคอยู่ในเทคนิคเดียวกัน
อืม ส่วนอันนี้ไต้หวัน
ใช่ครับอันนี้เป็น engraving ครับเป็นการแบบแกะสลัก
แกะสลักบนอ่ะ
บนอันนี้น่าจะเป็นเอ่อ wood engraving ก็คือเป็นตัวไม้ไม้ที่เป็นพวกไม้เขียงหรืออะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ อ๋อเป็นอันนี้คืองานแกะสลัก
ใช่ครับแล้วเขาแกะแล้วเขาก็ปั๊มลงบนตัวกระดาษครับ
อืม แกะที่ตัวไม้ก่อนแล้วค่อยมาปั๊มบนกระดาษ
ใช่ครับ
คล้ายๆ woodcut แต่ว่า
อ่าใช่ครับคล้ายๆ wood cut แต่เปลี่ยนวัสดุจาก wood มันจะเป็นไม้ที่เป็นพวกไม้อัดหรือไม้เนื้ออ่อนครับแต่เนี้ยเขาจะเป็นไม้เนื้อแข็ง
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นพอเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นงานแกะสลักโอเค
มันจะแกะได้ละเอียดกว่า
แล้วอุปกรณ์เขาใช้เหมือนกันไหม
เออคล้ายๆกันครับแต่ของ wood engraving จะมีความคมมากกว่า
อืมเพราะว่ามันต้องแกะเนื้อแข็งกว่าอะไรด้วย
ใช่ครับ
อ๋อก็คือก็คือกลายเป็นงานแกะสลักไป
ใช่ครับ
โอเคได้ไป ชั้นลอยเสร็จแล้วขึ้นไปชั้นสองนะ
ครับผม
อ๋ออันนี้ห้องใหญ่เลย
ใช่ฮะ
เอาเข้าไปข้างในก่อนเนาะ อันนี้งานไทยอุ้ย อันนี้งานไทย
ใช่ครับเป็นของศิลปินไทยเป็นพระเอ่อพระสุขใจฮะ
เป็นสกิสกี
อ่าเป็นเทคนิค silk screen ครับ
ส่วนนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ครับเป็นพระเอ่อใส่กรอบขาวกับพระใส่กรอบดำ
อ๋อ
นี่เป็นของศิลปินจากเม็กซิโกครับก็จะมีความเป็นแบบคือพอใช้ธีมว่า history ครับผลงานที่เขามาแต่ละชิ้นมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์และมีความแบบโดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็ตัวเอกลักษณ์ของศิลปินและแต่ละประเทศ
อ๋อ เขาดูมีสีสันหลายเห็นเขาพิมพ์หลายรอบไหม
ใช่ครับอันนี้ก็คือหนึ่งสีก็คือเขาพิมพ์ พิมพ์เขาจะพิมพ์ขาวดำก่อนแล้วเขาก็ค่อยเอาสีมาตบตบตบตอนท้าย
อ่า อืม โอเคอันนี้สวยเลยมีสีสันของเม็กซิโก อันนี้ของคนไทย
อ๋อของศิลปินไทยครับเทคนิคอิทาจิโออันนี้จะเป็นศิลปินจากเชียงใหม่ครับ
เป็นเหมือน cubism เลยเนาะเป็นเป็นรูปทรงแบบเลขาคณิตอย่างนั้น
ใช่
อันนี้เป็น
จากตุรกีครับ
ตุรกีดูแบบขลังๆอะ
นี่น่าจะเป็นเอ่อพวกเอ่อตัวอักษรหรือแบบภาพโบราณ
ภาพโบราณภาพบนผนังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
etching อ๋อนี่คือเทคนิค
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เคยบอกไว้ครับก็คือชิ้นที่หนึ่งจากห้าชิ้นเทคนิคชื่อผลงานลายเซ็นศิลปินกับปีที่พิมพ์
อ่า paper ที่หนึ่ง ครับ อ่า อ๋อโอเค อันนี้ก็เป็น ของโปแลนด์กันโปแลนด์ทำเยอะเนาะ
นี่เป็นอิทาจิโอครับเป็นโปแลนด์ใช่ครับจริงๆแล้วประเทศที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของงานพิมพ์ก็จะมีทั้งโปแลนด์ยูเครนรัสเซียหรืออย่างประเทศที่จะอยู่ในยุโรปตะวันออกครับอย่างเช่นตุรกี
อ่า อื ม
ประเทศในฝั่งยุโรปตะวันออกครับเหมือนแบบเยอรมันเนี่ยครับเขาจะโดดเด่นมากเรื่องงานภาพพิมพ์
ในส่วนตรงนี้อันนี้ก็เป็นเสาโรมัน
ใช่
ตุรกีเหมือนกัน
ใช่ตุรกีครับ
เหมือนเป็นอนุสรณ์สถานของเขา เป็นเทคนิคเป็น woodcut
คัด
woodcut แล้วก็ลงสีอันนี้ก็ต้องสองรอบสามรอบ
อ่าอันนี้ก็คือหนึ่งสีก็คือหนึ่งรอบเลยครับ
หนึ่งสีหนึ่งรอบเหมือนกัน
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันตุรกี อันนี้เป็นออก abstract เลยเนาะ
ใช่ครับ
เป็น woodcut ออกต้องถามศิลปินอันนี้ว่าว่าเขาเป็นรูปอะไร
คือเหมือนงานบางชิ้นนะครับด้วยความที่มันหลากหลายประเทศครับผมก็เหมือนงานเหมือนงานแต่ละชิ้นมันก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแล้วมันก็คือผ่มเชื่อว่ามันก็จะมีงานบางชิ้นที่แบบเราไม่สามารถเห็นงานแบบนี้ได้ในประเทศไทย
อ่า อ่า ใช อ่า อ่า
คือต้องเป็นศิลปินต่างประเทศเท่านั้นถึงจะแบบสามารถทำออกมาในรูปแบบนี้ได้
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็เหมือน abstract กึ่งๆแต่ว่าเขามีวางวัสดุไว้ใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นเอ่อพวกกึ่งกึ่ง monoprint ก็คือเหมือนการนำวัสดุมา
เอออันนี้มันต้องเล่าเรื่องอะไรสักอย่างต้องถามศิลปินตัวนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันคล้ายๆกัน
ใช่ศิลปินจากฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศส แล้วหนักเบาเขาลงยังไงอ่ะ พอรู้ไหมเวลาเทคนิคอันนี้เป็น mixed media
mixed media ครับอ๋อจริงๆพวกนี้หนักเบามันจะอยู่ที่น้ำหนักในการแกะสลักด้วยอย่าง
ก็คือ อ๋อล่องลึกล่องตื้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับตื้นก็จะได้น้ำหนักที่เบาหน่อยหรือเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรเงี้ยครับแบบแกะเป็นเส้นใหญ่ๆแกะเป็นเส้นเล็กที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 มันก็จะได้เกิดเป็นน้ำหนักขึ้นมา
อ่า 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 อ๋อ โอเคเข้าใจละอันนี้สวยเลยเป็นตึกเขาทำซ้ำๆ
ใช่ฮะอันนี้เป็นของผมเอง
ๆแล้วของเราเองอันนี้แนวคิดอะไรยังไง
ใช่อันนี้เป็นเทคนิค silkscreen ครับคือแนวคิดตอนนี้ผมเริ่มจากไอเดียที่ว่าเรามีตึกเยอะ
ศิลปิน ก็ไปเอาตึกมาจากไหนเนี่ยรูปทรง
ตึกอันนี้ก็คือผมใช้วิธีก็คือผมเอ่อเอารูปถ่ายครับมาแล้วก็มาปรับเป็น negative
โอเคตึกจริงใช่ไหมที่ไหนอ่ะย่านไหนตึกเหมือนตึกตึกเก่าของบางรักป่ะ
ใช่ครับ อันนี้ ใช่ใช่ แถวแถวนั้นฮะ ก็จะเป็นเหมือนคือคอนเซปต์มันคือตึกที่เยอะต้นไม้น้อย
อ่าเข้าใจ คือคุณตัดบางส่วนออกมาแหละคือคือมันไม่ได้เอามาทั้งทั้ง
ใช่
body ทั้ง shape เต็มใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
น่าจะเป็นตึกบางรักอ่ะที่ที่เป็นตึกเก่าอ่ะที่เป็นตึกร้างใช่ไหมเพราะรูปทรงมันสวยมันออกประมาณอย่างนี้แล้วก็คือเอามาทำอันหนึ่งแล้วก็แล้วก็ปริ้นเป็นเป็นสีสี
ใช่ทำทำซ้ำ
อันนี้คือ กี่รอบเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็คือหนึ่งสีหนึ่งรอบครับก็คือสีน้ำเงินรอบแรกแล้วก็เป็นสีเหลืองรอบนึง
จริงๆว่า แล้วคุณทำบนเฟรมเดียวกันเลย
ใช่ครับ
จงใจวางตำแหน่ง
ใช่ครับให้มัน
แล้ว เออให้มันเป็นตึกเป็นแล้วต้นไม้อันเนี้ยครับ
อ๋อต้นไม้นี้ก็เป็นเป็นบล็อกก็คือเป็นรูปถ่ายต้นไม้ที่ผมทำกราฟิกในคอมแล้วก็เอามาใส่
อ่า อ่า อ๋อก็คือ mixed media ในส่วนตัวนี้หลายหลายอัน
ใช่
เป็นกราฟิกด้วยโอเคสวยนะ More and Less ใช่ไหม อันนี้งานปีไหนเนี่ย
อันนี้ตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าครับ
สองพันสิบเก้าโอ้งานแรกๆเลยสมัยจบสมัยตรงนั้น
ยังเรียนอยู่เลยครับ
ยังเรียนอยู่โอ้คอนเซ็ปต์ดีโอเคข้างบนนี้ก็เป็นนิดๆหน่อย
ใช่ฮะอันนี้ก็จะเป็นงานภาพพิมพ์
ๆจริงๆสวยนะงานเขามีเอกลักษณ์แต่ละประเทศนะ
ใช่
อย่างโปแลนด์นี่เยอะมากเลยเขาเอาคนมาใส่หนังสือพิมพ์มาใส่
อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าชิงกาเล่ครับ
ชิงกาเล่ก็คือ
เป็นเหมือนการตัดพวกเอ่อ
อ่าตัดคล้ายๆคอลลาจอ่า
หนังสือพิมพ์คอลาดแล้วก็เขามาจะมีบางคนเขาใช้สเปรย์กาวหรือกาวน้ำทาลงบนตัวกระดาษที่เขาแล้วเขาก็เอาแท่นรีดแล้วปั๊มลงบนตัวกระดาษแม่พิมพ์
อ๋อ อ๋อใช่สวย อันนี้ก็ อันนี้เป็นเรื่องราวเลยเป็นตึก โปแลนด์เหมือนกันโปแลนด์เยอะมาก
อันนี้เป็น dye point ครับอันนี้เขาจะใช้วิธีแบบ
ไดพอยต์คือ จุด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 
จากตอนแรกที่บางทีเขาอาจจะขูดแบบทำเป็นเหมือน
อืม
drawing แต่เนี้ยเขาใช้เป็นวิธีแบบค่อยๆจุดๆๆๆลงไปเพื่อให้มันเป็นร่อง
จุดจุดแล้วก็จุดได้ไงตอกนะไหม
ใช่ครับหรือบางทีด้วยความที่เอ่ออย่างวัสดุอย่างทองแดงเนี่ยครับเขาจะมีความนิ่ม
อ่า อ่า
เขาบางทีเขาก็ใช้ตัวเหล็กแหลมครับจุดลงไปมันก็เกิดเป็นร่องขึ้นมา
อืมอันนี้ก็เหมือนกันเอามาใส่รูป
ลาจิโอ
indigo ใช่ไหม อันนี้ก็น่ารักดี
อันนี้จากอังกฤษครับเป็น reprint
จากอังกฤษเป็นเหมือนพายเรือโครงกระดูกพายเรือกันเชียงด้วย
พายเรือ
เท่อันนี้ก็เล่าเรื่องพ่อกับลูกเนาะ
อันนี้เป็น serigraph ฮะ
ไต้หวัน serigraph คือ
serigraph มันจะเป็นเทคนิคที่พัฒนาขึ้นมาในยุคปัจจุบันแหละก็คือเป็นเทคนิคที่เขาไว้ทำคนญี่ปุ่นนะครับเขาไว้ทำหนังสือพิมพ์
อ่ะ อ๋ออันนี้ต้องทำด้วยคอมใช่ไหม
เอ่ออันนี้มันจะเป็นเครื่องปริ้นฮะ
เป็นแค่ปริ้น
ใช่ใช่มันจะมันจะเหมือนเครื่องปริ้นแต่มันจะมีเอ่อเทคนิคและมีขั้นตอน process ที่ค่อนข้างละเอียดและซับซ้อน
คล้ายๆ laser print อย่างนี้ป่ะ
เอ่อจะละเอียดกว่าครับจะมีความซับซ้อนกว่า
ละเอียดกว่า อ๋อ เอามาของไต้หวันเนาะ เซาท์แอฟริกางานสวยครับวันนี้ งานเขามีเสน่ห์นะเรือสำเภาโลมีมีนกนางนวลด้วย อันนี้ก็ง่ายๆแต่มีความหมายจีนไหม
อันนี้
โปแลนด์เหมือนกันเหรอ
โปแลนด์ฮะ
โอ้โปแลนด์เยอะมากตุรกีอันนี้ไม้ไหม
ใช่ครับนี่ woodcut แกะไม้เขาจะทิ้งพวก
woodcut อ่ะ อ๋อก็คือจงใจเห็นลายไม้ด้วยทิ้งลายไม้จริงๆที่มันมีร่องๆด้วยใช่ไหม
ลายไม้
เขาจงใจเลยใช่ไหมอย่างนี้
ใช่
เป็นผีเป็นแมงปออยู่กับ อันนี้ก็ง่ายๆแต่งามเนาะ
เป็น reprint linocut
อันนี้เป็น ลาย
เป็นเหมือนลายของตึกเวลาที่ตึกโบราณครับที่เขาจะมีแบบเว้าเว้าใช่
และ อ่า ลายนกคัดเหรอลายนกคัดคือ
ใช่แหละเป็น linocut กระเบื้องยางครับ
กระเบื้องจางอ๋อ อ๋อเหมือนกัน linocut เหมือนกัน
จริงๆก็จะมีอย่างโปแลนด์หรืออย่างตุรกีเงี้ยครับเขามีสตูดิโออยู่ที่ประเทศเขาบางทีเขามีศิลปินอยู่ในสตูดิโอเยอะๆเงี้ยเขาก็รวม
เออ อ๋อเยอะ อ่า
แล้วส่งมาทีเดียวเลย
อ๋ออันนี้ของเช็ค อันนี้เป็นเหมือนยอดตึกนะ เป็นเหมือนรูปอินซีโลโก้อะไรพวกเนี้ย ใช่ไหมเออเท่สวย อันนี้ก็เป็นลายเส้นบราซิลเลย อันนี้ต้องไปแกะ
อันนี้เป็น digital print ฮะ
เป็นที่ภาพปริ้นคือจริงๆมันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะดูเหมือนเป็นสัตว์อ่ะหลายๆรูป
เป็นเหมือนลวดเป็นเหมือนลวดลายในประวัติศาสตร์ของเขาครับอย่างเช่นเหมือนแบบของเรามันจะมีพวกลายไทยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นลวดลายที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ซ้อนกัน เออ เนี่ยมันเหมือนมีมีหน้ามีตามี เออแต่ว่ามันรวมๆกัน ส่วนอันนี้ก็เท่เนาะอันนี้ของเม็กซิโก
มีเม็กซิโก
สองสีเนาะสีเขาสด
ใช่ครับ สามสีมีน้ำเงิน
สามสี เป็นเหมือนในทะเลทราย เอออันนี้ก็ woodcut
มีเม็กซิโกเหมือนกันฮะ
เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เห็นอย่างนี้ลาย linocut อ๋อบนกระเบื้องยาง
ก็จะมีเสน่ห์เสน่ห์ที่มันแบบค่อนข้างชัดเจนแบบพวกลายเส้นการแกะ
อ่า อันนี้คือขูดหนาขูดหนาลงมาก็ มีเสน่ห์ นี่ก็
ลิลลี่ print จาก
เสา
South Africa เหมือนกัน
สวยสีสวยเนาะแล้วก็ หลายรูปมีความหมายนี่เหมือนแผนที่เนาะ
นี่เป็น mixed media ฮะ
mixed media หลายๆอย่างรวมกันอ๋อมีเขียน
อันนี้มันจะเป็นอาโก้ฮะเหมือนทะเลทะเลอาโก้
อาโก อ๋อแล้วก็เป็นเกาะเป็น
ใช่ครับเหมือน
รูปทรง
เหมือนเอาแผนที่พวกการเดินเรืออย่างเงี้ยมาใช้ครับ
อืม อันนี้ไม่มีกระจกนะ
ใช่ครับไม่มีครับ
โอ้โห โอเคอันนี้ อันนี้ก็สวยนี้โรมาเนีย
โรมาเนีย
อันนี้เป็น
เป็นรูปเด็กครับ
แต่ว่ามันมองไม่ค่อยชัดนะ
นี่ด้วยความที่เขาพิมพ์ดำลงบนน้ำเงินฮะ
เหมือนเป็น ดำลงลงบนน้ำเงินเลยมันจะเห็นนะ
เหมือนแบบ
กระจกมันตัวสะท้อนแสงด้วยผมไม่ได้เอา ซี พี แอล อันนี้ก็เป็นของเนเธอร์แลนด์เป็นบ้านเมืองเขาเป็นวิวเป็น
digital print ใช่
city city landscape นะสวยสวย เส้นเขายิบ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 เลยนะ
ใช่ครับ
ส่วนนี้อาหรับไหม
อันนี้อิสราเอล
อิสราเอลเพราะว่ามีสไตล์เหมือน
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบพระคัมภีร์ครับของทาง
อ๋อแต่ อันนี้เป็น woodcut ธรรมดาแต่ก็มีเสน่ห์นะ สวยอันนี้ก็
ของรัสเซียครับ
ของรัสเซียบน บนโต๊ะ
นี่เป็นอิทาจิโอฮะเป็นเทคนิคเอ่อ
ที่ยาโย
etching ภาพพิมพ์ร่องลึกเป็นการแบบใช้ในใช้น้ำกรดในการแบบสร้างตัวแม่พิมพ์ขึ้นมา
ล่องลึกมา โหอย่างนี้อย่างนี้คือเขาทำได้ถึงยี่สิบ print ยี่สิบ paper ยี่สิบ copy เลย
ใช่ครับถ้าเป็นพวกเทคนิคอย่างอิทาจิโอหรือภาพภาพพิมพ์ที่เป็นโลหะเงี้ยครับสามารถพิมพ์ได้จริงๆก็เป็นร้อยเป็นร้อย
อืม อืม
edition เหมือนกันครับ
ก็คือมันมันไม่สึกง่ายอย่างนี้ใช่ไหมล่ะอ๋อแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
woodcut เป็นอะไรมันอ่ะพิมพ์ครั้งสองครั้งมันอาจจะ มันอาจจะสึกหรือมันอาจจะอะไร
มันจะมีเรื่องของการแบบถ้าบางทีเราเก็บไม่ดีด้วยเงี้ยครับใช่ใช่
สีติดอะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็เป็น
ยูเครนฮะ
ยูเครน อิตาลีโก
ผลงานแต่ละชิ้นมันก็จะมีเหมือนเป็นประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศครับ
เออใช่เขาแต่งตัวเป็นบ้านเขาเลยนะเรื่อง
หรือบางคนเขาก็เอาลวดลายความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเหมือนของเรามีลายไทยของเขาก็มีลายรูปแบบของเขาที่แบบแตกต่างกัน
เออ ใช่ อันนี้โรมาเนียเป็นคาวบอยขี่ม้านะ เออเขาแกะเท่นะ
บางคนเขาก็จะแบบบางทีแกะเนียบบ้างแกะให้ได้ feel เป็นอารมณ์ความแบบการเคลื่อนไหว
อ่า ใช่ส่วนอันนี้
ทาจิโอฮังการีครับ
ฮังการี เขามีตาเหมือนเป็นจีนเลยนะ
อ่าบางคนเขาจะมีเป็นตาปั๊มเหมือนเป็นแบบสตูดิโอของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าทำแล้วก็แล้วก็ประทับตอนเสร็จ
จริงๆบางบางทีศิลปินบางคนเขาก็อยู่ที่ประเทศนั้นก็จริงนะฮะแต่บางทีเขาอาจจะมีเชื้อสายหรือมีแบบเชื้อเอ่อมีอ่าใช่มีสัญชาติลูกครึ่งใช่
อ่า อ๋อเป็นสัญชาติอ่าอาจจะเป็นลูกครึ่งอะไร ได้มีต่อไหมข้างบนอ่าปักดู
มีอีกชั้นหนึ่งครับ
อันนี้คือชั้นสามเนาะโหหลายชิ้นเลยเนาะเยอะ
เยอะครับ